ครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ มาอยู่กันในช่องอาร์ตนิเคอินะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางรัสเซียประจำวันพุธที่ 3 นะครับ กุมภาพันธ์ 64 นะครับ เมื่อคืนรัสเซียฟัน 9 เจาะ 89 นะครับผม วันนี้เรามาฟังการวางเลขกันต่อนะครับ รัสเซียวันนี้เด่นครับ 27 ครับผม ฝัน 2 ครับ ขารูดขาวิ่งจัด 2 นะครับ ขารูดขาวิ่งจัด 2 เน้นไว้ก่อนเลยคือเบิ้ลครับ 2 2 7 7 ติดไว้ครับ เจาะครับ 1 2 5 2 7 2 แล้วก็ 8 2 9 2 ครับ หลักร้อย หลักร้อยมา7นะครับ หลักร้อยมา7ประมาณนี้ครับ รัสเซียน่าจะปิดลบ น่าจะปิดลบนะครับแต่ลบบวกก็เน้นที่ 2 ไว้ก่อนนะครับ เน้นที่ 2 ไว้ก่อน ถ้าชอบก็คือ 29 29 สวย แต่ผมว่าเบิ้ลก็สวยนะเบิ้ลก็สวย <laughs> สวยหมดนะครับที่วางคือดูตามตารางมาแล้วนะครับดูตามตารางมาแล้วแต่คือกรณีคือต้องปิดลบนะครับ ถ้าปิดบวกก็มันจะหายไปเลย ถ้าปิดบวกไอ้กรณีจับคู่อ่ะก็เน้นไปที่ 2 แล้วกันนะครับ เน้นไปที่ 2ประมาณนี้ครับประมาณนี้เพราะว่าผมดูช่วงที่เงียบไปนี่คือดูตารางมาด้วย แล้วก็ดูหุ้นมันวิ่งด้วยครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ รัสเซียออกผล 4 ทุ่ม 51 นาทีโดยประมาณนะครับ เมื่อคืนมันเริ่มเดินแล้ว เมื่อคืนเจาะไป 1 ดอกแล้ว เมื่อคืนหุ้นดึก ตัวเด่นมาทุกหุ้นนะครับ มาทุกหุ้น มาเด่นมาทุกหุ้น คืนนี้ขอให้เด่นเดินต่อ 3 หุ้นเลยนะครับ โอเคครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆนะครับ รบกวนกดติดตามกด Subscribe ช่อง อาร์ตนิเคอิด้วยนะครับแต่คืนนี้มาลุ้นรัสเซียกันนะครับลุ้นรัสเซียเสร็จเอาตังค์เล่นรัสเซียไปแทงดาวต่อนะครับ <laughs> โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ขอให้รวยๆทุกท่านครับ จากอาร์ตนิเคอิครับ